เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์คุณภาพที่น่าจับตามองมากๆสำหรับอินฟลูเอนเซอร์สาวชื่อดังเมญ่า รวิสรา ในนามแบรนด์ Royal Queen ของนักลงทุนชาวเวียดนาม ได้เปิดตัวแบรนด์น้องใหม่ Royal Queen เตรียมทุ่มงบกว่า แปด หลัก ปั้นแบรนด์น้องใหม่ ดึงอินฟลูเอนเซอร์ไทยสร้าง AWARENESS ไทย ลาว เวียดนาม ล่าสุดแบรนด์ Royal Queen ได้รับการเสนอชื่อ เข้ารับรางวัลที่สุดแห่งปีกับ Top Brand Award สองพันยี่สิบห้า Beauty Product Award สองพันยี่สิบห้า ขอแสดงความยินดีมาณโอกาสนี้ และสามารถติดต่อสายด่วนได้ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ห้า แปด หก ศูนย์ สาม
อาเมญ่าค่ะวันนี้มาเป็นตัวแทนของเอ่อ ซี อี โอ จากเวียดนามที่มาเข้ารับรางวัล
ใช่ค่ะ
คุณอะไรนะคะ
คุณอันค่ะ คุณอันเป็น ซี อี โอ จากทางด้านเวียดนามค่ะ เขาเป็นนักลงทุนถึง สาม ประเทศด้วยกัน วันนี้เมญ่ามาขออนุญาตทำหน้าที่แทนคุณอันค่ะ ในการมารับรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้ค่ะ จริงๆแล้วเมญ่าเป็นคนผลิตแบรนด์ให้กับทางคุณอันนะคะ แล้วเผอิญว่าวันนี้ที่คุณอันมาไม่ได้เนื่องจากวันนี้เป็นวันตรุษเวียดนาม และทางเวียดนามเขาจะซีเรียสมากในเรื่องของประเพณีของแบบวันปีใหม่ของคนเวียดนามอะค่ะ เขาก็เลยไม่สามารถมาได้ แล้วก็เลยให้เมญ่ามาแทน และเมญ่าก็เป็นคนดูแลทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่การผลิต การ การตลาดต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็เลยบอกว่าฝากคุณเมญ่าช่วยมารับให้ได้ไหม เราบอกว่าโอเคเลย จริงๆจะบอกว่าเมย์อะทำตลาดในทั้งไทยนะคะ แล้วก็ลาวเป็นหลัก แล้วบังเอิญว่าทางลาวอ่ะเขาจะติดกับเวียดนาม และเราอ่ะเราเราเราเคยมีลูกค้าจากลาวส่งออกไปเวียดนาม ทีเนี้ยเขาเห็นว่าทางโรงงานของเราอะค่ะสินค้าค่อนข้างมีคุณภาพ และตอบโจทย์จากทางด้านของคนเวียดนาม เขาก็เลยติดต่อเรามา หลังจากนั้นเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เข้ามา visit ที่โรงงาน คุยโปรเจกต์กันอยู่ สอง ปี สาม ปีนะคะ กว่าโปรเจกต์นี้จะออก เพราะว่าด้วยด้วยตัว Royal Queen เนี่ยทางคุณอันเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียด detail ของตัวสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพ แม้กระทั่งส่งทางนักวิชาการทางด้านของทางเวียดนามมา observe เองเลยว่าแบบเฮ้ยผลิตภัณฑ์ตัวไหนจะเหมาะกับกับคนเพราะเขาลงทุนสามประเทศนะคะ ไทยลาวเวียดนาม ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
ค่ะ
สี่ตัวเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาทดลองเนี่ยเข้ามาถึงจริงๆไม่ใช่โปรเจกต์แค่สี่ตัวนะคะ ยังมีรอรอคลอดอีกหลายตัวมาก เขาทดลองมาเยอะมากเพราะเขาเขาเป็นนักลงทุนรายใหญ่บิ๊กบึ้มของเวียดนามเลย ซึ่งเขาบอกว่าเขาอยากทำ big project เนี้ยทั้งไทยทั้งลาว แล้วก็เวียดนาม เขาก็เลยคลอดออกมาเป็นสี่ตัวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะออกมาตามๆอีกค่ะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเซตเกี่ยวกับการบำรุงหน้าครบสูตรมากตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นการดูแลทุกขั้นตอนตอนเช้าเย็นนะคะ มีทั้งเซรั่มมีทั้งบำรุง และที่สำคัญก็มีมาร์กหน้ามาร์กหน้าด้วย และไฮไลท์ของเขาก็คือตัว cushion ซึ่งตัว cushion ตัวเนี้ยคือคุณอันเนี่ยคือวิจัยมามากเลยว่า cushion ส่วนใหญ่เวลาใช้แล้วมันจะเยิ้มจะจะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ยคือเหมาะมากสำหรับคนเอเชีย แล้วก็เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นตะวันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย คุณอันเนี่ยเล่าให้ฟังว่าครั้งนี้คุณอันรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเขาก็เป็นนักธุรกิจเวียดนามด้วย แล้วได้มาเสนอชื่อในไทยเขารู้สึกตื่นเต้นมากๆ และรู้สึกว่าเขาเขาได้รับเกียรติสูงสุดเลยอะว่า คือเป็นความภาคภูมิใจของเขา และเขาก็รู้สึกว่านำความภาคภูมิใจนี้ไปสู่คนประเทศชาติเขาเลยค่ะ ตอนนี้คือจะบอกว่าความปังนะคะ ก็คือบอกว่าต้องใช้คำว่า ไม่รู้ว่าจะคูณสิบหรือคูณร้อยดี เพราะว่าคุณอันเองเนี่ยคุณอันเองเนี่ยเป็นนักลงทุนเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่านะคะเป็นเจ้าแม่การตลาดออนไลน์ในเวียดนาม แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยก็มี basement ในลาวก็มี basement เพราะฉะนั้นเมย์เชื่อว่าตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปังมากๆ ไม่ว่าจะไทยเอยลาวเอยแล้วก็เวียดนามเอยค่ะ แอบเชียร์อยู่ค่ะ ก็พี่แอบเชียร์เพราะว่าในเมญ่าเองอะค่ะ ก็อย่างที่บอกไปคือ ปีนี้มาในคอนเซ็ปต์ของนางฟ้าเมญ่าเนาะแล้วก็ทำสังกัดในตัวเองทำน้องอินฟู เรียกว่าน้องน้องนางฟ้า แล้วบังเอิญนั้นเทพบุตรมา ก็เลยอยากลองเชียร์ดูแบบฝากพี่ๆดูว่าน้องเขาพอได้ไหมแล้วเดี๋ยวจะเอาเสนอชื่อของคุณอันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอันได้เห็นคลิปนี้นะคะ ดูแววน้องว่าพอได้ไหมนะคะ ยังไงก็อยากให้พิจารณาคนไทยด้วยเพราะว่าเป็นตัวเลือกมันมีสามประเทศเนาะทั้งไทยทั้งลาวแล้วก็เวียดนามก็มารอดูกันต่อไปว่า คนที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของตัวนี้จะเป็นใคร แต่นั้นนะคนแรกคนแรกเล่าให้ฟังก่อน
เห็นบอก ค่ะ
คนแรกที่ได้ได้ได้งานพรีเซนเตอร์ตัวนี้คือใครรู้ไหมให้ทายค่ะ เป็นอินฟลูชื่อดังของเมืองไทย
ใครคะ
beauty blogger ต้นๆของเมืองไทย
พี่สามณี
มาดามแพมค่ะ
อ๋อมาดามแพมอ๋อ
มาดามแพม
ดึงมาดามแพมใช่ไหมคะ
หนึ่งมาดามแพมมาได้รีวิวตัวนี้ไปแล้วคือคนชื่นชอบมาก คนใช้ก็ชื่นชอบมากแล้วแววๆว่าจะเกินไปแปดแล้วนะ
ค่ะ
เจ็ดถึงแปดหลักค่ะคนนี้ที่คุณอันเขาทุ่มเทในครั้งนี้ คือก่อนที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะคลอดออกมานะคะ คือทางคุณอันอ่ะเขามีการนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปทดสอบกับผู้ใช้จริง ยาวนานกว่า สาม เดือน มั่นใจในเรื่องของอาการแพ้ มั่นใจในเรื่องของผลลัพธ์ที่ดี และคือตอบโจทย์มากสำหรับตัวนี้นะคะ ใครที่จะใช้ไปจะหลง love มากๆ และเขาเจาะจงว่าใครที่เป็นฝ้าหนักๆนะคะ เน้นเลยนะคะว่าใครที่เป็นฝ้าหนักๆ ผิวแบบว่าอ่อนแอใช้เซตนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ สามารถทักไปที่ ไลน์ แอดของ Royal Queen ได้เลยค่ะ ติดต่อไปตามช่องทาง Royal Queen ได้เลย คือแน่นอนนะคะว่าด้วยความที่เมญ่าเป็นเจ้าของโรงงานผลิตสินค้าตัวนี้เองนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ทดลองใช้ตัวนี้เอง และที่สำคัญที่สุดคือความมั่นใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะออกมาเนี่ยเราได้มีการทดลองใช้กับผู้ใช้จริง และผลลัพธ์นะคะ ส่วนใหญ่พึงพอใจกับสินค้าตัวนี้ ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้าหนักๆค่ะใครต้องการความหน้าขาวหน้าใสแล้วก็ความออร่าของใบหน้าเมญ่าบอกเลยค่ะว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ